ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้อง ครับวันนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนอินทผลัมเด้อครับพี่น้องออกหมากแล้วครับพี่น้องสุกพร้อมได้ครับก่อนหมู่เขาพี่น้อง และที่สำคัญขายถูกครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เป็นข้อนะครับเป็นข้อมักอินทผลัมนะครับมือนี้นะครับราคาแค่200 บาทเท่านั้นพี่น้องโอ้ยถือโพดถือเหลือครับออกก่อนหมู่ครับก่อนอื่นมาพ่อก็ให้พ่อเจ้าของสวนครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวหน่อยครับผม
พอสมพงษ์กุมจันทร์ครับอยู่บ้านนุ่นโพตำบลนางศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับขอเบอร์โทรหน่อยครับพ่อ
0850168662 ครับ
ครับอินทผลัมเฮานี่เป็นพันธุ์หยังครับพ่อ
พันธุ์บาฮีเหลืองครับ
บาฮีเหลืองปลูกได้จักปีครับนี่
กิน ปลูกได้2 ปี 2 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่งเนาะพ่อ
ครับ
ปีแรกบ่ครับที่ออกหมากหรือว่า
เป็นปีที่2แล้วครับนี่
โอ้แสดงว่ามันเป็นไว้ที่นี่ครับ
ครับเป็นแต่ปีกว่าๆก็เป็นครับ
โอ้ ครับโอ้แล้วปีนี้มันคือเป็นหมากคือเป็นหมากสุกไว้แต่พ่อ
มันเป็นอย่างไรพูดออกหัวปีออกตาช่วงกลางธันวานะครับปีนี้
ออกจากกลางท่านว่าหลายบ่ครับงวดนี้ครับ
งวดนี้สิประมาณ20 ตันนี่แหละครับ
โอ้ก็บ่หลายปานใดตัวนี้พอเนาะ
โอ้ครับ
คือผู้ใดมาก่อนใดก่อนเนาะสำหรับ20 จันนี่
ครับแมน
ราคาขายได้ครับพ่อ
ราคาขายนี่ก็ได้ขายเพิ่น200นะครับเอานี่ละเอาซ้ำพออยู่ได้
โอ้เอาใจผู้บริโภคครับเนาะครับเนาะ
แมนครับแมนผู้อยากก็ว่าแต่ขี่มันแพง
แม่นครับเฮา
คือเห็นเจ้าของตะวันมีพุ่นนะครับ
โอ้ก็เลยขายซ้ำดีเท่านั้น
ครับซ้ำนี่ละพออยู่ได้
ขนาด ออกก้อนหมูได้นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปกติออกก้อนหมูนี่เขาเจ้าสิฟันหนักเลยแต่ว่าสวนพ่อนี่มิตรภาพแห้ง
ครับ ครับ
พิกัดเฮานี่หาง่ายบ่พ่ออยู่ไกลจากเทศบาลบ่
ออกจากเทศบาลมากับประมาณกิโลครึ่งครับเดี๋ยวออกมาคลองนี่แหละครับเดี๋ยวมาคลองลานลาบคลองนี่มาประมาณ
ตลาดริมพ่องมานี่
ครับออกมาประมาณอยู่ ครึ่งกิโลบ่ประมาณนี้
ก็ฮอดแล้ว
ครับติดทางคอนกรีตเลยครับ
ครับสามารถโทรนัดพอก่อนเนาะ
ได้ครับได้
จังออกมาเบิ่งสวนลังเทื่อพอบ่อยู่สวนจังซี่เนาะครับสิได้บ่พลาดเนาะ
ครับแมน ตั้งแต่เมื่อหน้าครับครับสิบ่พอกัน
ครับตอนนี้เริ่มขายได้แล้วบ่พอตอนนี้
ขายได้แล้วครับเริ่มขายได้แล้วครับก็
โอ้พาชมเนี่ยเด้อครับบัดนี้
ครับ
โอ้นี่ตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้สุกเหลืองเต็มที่แล้วตัวนี้ครับ
ครับ
โอ้ย อู้ดกครับ
มันก็ เดือนกันเป็น4-5 มื้อนี่นะครับ
อันชิมได้ก่อนซื้ออยู่บ่ครับพอ
ครับชิมซะก่อน
ชิมซะก่อนแม่นบ่
ส้มแล้วก็ซิม ซะก่อนจังซื้อ
ชิมซะก่อนจังซื้อบ่ครับ
ครับ อิ่มแล้วบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังว่าแต่มาส้มให้ครับมาส้มมาซิมให้เลยนะครับ
มาแต่มาชมมาเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ
ครับ ก็ดีใจได้แล้วครับ
โอ้ต้องชิมก่อนซื้อได้อู้ดีแฮงนะครับลางฟาร์มเพิ่นบ่ให้ชิมได้พอ
ครับ ซิมซะก่อน นี่ให้ซิมครับซิมจนอิ่มหมดละ <laughs> จังซื้อกัน
<laughs> โอ้ถึกใจบาศักดิ์ศรีได้ครับชิมจนอิ่มอยู่พอว่าเนาะครับถึงเฮาจังอันซื้อเนาะครับ
ครับ ครับบ่เป็นหยังครับ
ครับเฮาแบ่งอยู่บ่พอสมมุติว่าอันพ่วงใหญ่ๆจังซี่ FC เพิ่นอาจสิอยากถามว่า อาจต้องซื้อเบิดพ่วงเลยบ่หรือซื้อเป็นโลพอก็ขาย
เป็นโลก็ขายครับ โล
เป็นโลพอขาย
ขายเป็นโลก็ขาย
โอ้ตัดแบ่งจากพ่วงใหญ่ๆนี่
ครับครับ
โอ้พี่น้องครับจริงๆเราก็ต้องเอาเบิดก็ได้เด้
ครับบ่ได้บ่เอาเบิด โลหนึ่ง2 โลตัดให้ได้เบิดครับ
ครับ โอ้ต้นนี้ก็ได้ไอ้ม้วนพอเปิดนี่คือพร้อมแล้วที่นี่ครับ
ครับพร้อมแล้วม่วนนี่พร้อมแล้ว
โอ้ครับพี่น้องโอ้ตัวนี้มากำลังเป็นแต่แสบเลยครับกำลังอันดีเลย ต้นฤดูกาลนี่บ่มีหม่องใดขายถือได้ครับพี่น้องมีหม่องเดียวเพราะมันออกหลงฤดูได้เนาะพอเนาะ
สิแม่นตัว
ครับเพราะว่าปกติฤดูมันบ่แม่นฤดูนี่ผมเคยไปถ่าย YouTube มันบ่แม่นนะ
มันก็สิน้ำสมบูรณ์เพราะว่าช่วงแล้งเขาก็มีน้ำคลองคัดเขานะครับ
โอ้เฮาให้น้ำอย่างเต็มที่
ครับแม่นแม่น
โอ้พุ่นนะ
ก็น่าสิเป็นจังซั่นส่วนมากก็สิบ่ทันออกปานใดดอกผมว่า
ครับ เพราะว่ารุ่นน้อยก็ยังมีอยู่เนาะพอเนาะรุ่นใหญ่จนสูงกว่าซั่นเนาะ
ครับแม่น
โอ้รุ่นน้อยก็มีเด่นครับพี่น้อง
รุ่นน้อยก็มีบ่ทันได้ห่อก็มีคนตะแต่งแล้วก็มี
โอ้ ท่านได้แต่งก็มีอีก
แม่นมันเป็นจังได๋บุออกมาเรื่อยๆ
โอ้ออกมาเรื่อยๆ โอ้ตัวนี้หมากใหญ่แห้งได้พอ
ครับตัวนี้สิที่มากใหญ่
อันก้อนนี่มันมีหลายหลายอยู่บ่ครับมีหลายนี่หลายแซงบ่
ก็นี่สิมีอยู่3แซงครับที่พร้อมขาย
มี3 แซง โอ้อู้แซงนี่ใหญ่แห้งครับพี่น้องอ่ะเบิ่งมือบ่าวศักดิ์ศรีผู้มือใหญ่เติบได้ครับเป็นคนที่ผู้สูง195เนาะครับคุณนะมือบ่าวศรีก็ใหญ่ซ้ำสองเท่าของมือบ่าวศักดิ์ศรีวางอยู่เนาะครับมาก็ถือว่าโอ้โอเคแห้งได้ครับพี่น้อง200เท่านั้นครับพี่น้อง
ครับ200
โอ้ข้อที่มักอินทผลัมนะครับบ่ควรพลาดนะครับ อยู่นี่พ่อกับห่ออย่างดีนะครับพี่น้องป้องกัน ได้หลายอย่างทั้งแมลงทั้ง อีหยังก็ตามแต่ครับโรคเลิกที่สิมากับลมเนาะครับพ่อก็ป้องกันไว้อย่างดี
ครับแม่น
นะครับรับรองรับประกันนะครับพี่น้องมักหลายแต่คำว่าซิมก่อน
ซิมก่อนจังซื้อนะครับ
<laughs> ซิมก่อนยังซื้อ นี่ครับตัวนี้พ่อตัดออกไปล่ะนี่แสดงว่าตัวนี้หวานแห้ง
ครับ จน เขาก็เริ่มมาซื้อแล้วก็ตัดออกเทื่อละแซงให้เขาเจ้า
โอ้มันทยอยออกนี่ตัวนี้ก็ อุ้ยพุ่นน่ะตัดไปหลายแล้วครับตัดไปหลายแล้ว พอมีอยู่บ่หลายได้ครับพี่น้องโลละ200ถ้าพี่น้องอยากกิน ถึกๆแล้วก็คุณภาพดีซิมได้ นะครับให้เขามาอยู่สวนพอนะครับ
ครับ
กะพี่น้องมาเซลฟี่ก็ได้เด้สวนนี่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยพอตัดดีนะครับ เป็นสวนผสมน้ำนะครับแล้วก็ปลูกอินทผลัม นี่ครับมื้อนี้มันก็ครึ้มเนาะครับฝนสิตก <laughs> ฝนสิตกแต่ว่าพ่อเฮ็ดสะอาดนะครับพี่น้องแม่ได้ทั้งรูปภาพสวยๆนะครับไปฝากลง Facebook ของเจ้าของนะครับลงสตอรี่ แล้วก็ได้ชิมอินทผลัมถึกๆพร้อม
ครับมาซิมในรถ
ครับอู้ราคามิตรภาพแห้งพอ แนวนี้ล่ะครับมันจังสิเฮาจังสิไปรอดได้กับลูกค้าครับ
ครับ
อุ้ยคือโดกคักแต่เนาะพอเนาะ อู้โดกแห้ง
ดกจน บ่สมเอาเบิดเพราะมันหลายแห้งย่านมันสิน้อยบ่ใหญ่เพราะมันหลายแห้งนะครับ
มันหลายแห้งเนาะพอเนาะ
ครับสิเป็น20กว่าพุ่นเอง
โอ้ย คือประสบผลสำเร็จแท้เนาะครับพี่น้อง
ครับ
พุ่นน่ะ20กว่าอีพอว่าเฮ็ดจักคนครับในสวนอินทผลัมนี่พ่อ
โอ้ยก็เฮ็ดสองคนกับตายายนี่นะ
สองคนตายาย
แม่น
โอ้ยครับ คุณนะพี่น้องได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอยู่เนาะ
ตัวนี้ก็ <laughs>
อู้ดีพอดีเลยได้ครับ
ครับ
ผู้ใดมักหวานหน่อยหวานแห้งเนาะครับ
ครับมี หวานหน่อยก็มีหวานหลายก็มี เนี่ยแต่ผู้มัก
โอ้ตัวนี้ใกล้สิสุกแล้ว
ตัวนี้ไก่มันก็สิต่อเนื่องกันไปนะครับ
ก็สิต่อเนื่องกัน
ครับ
นะครับผู้ใดมาซิมแล้วติดใจเขามาอีกก็มีอีกเรื่อยๆ
ครับมีก็สิคอยทยอยกันไปเรื่อย
อู้เนาะครับพ่อเนาะ มันมีเป็นหลายรุ่นตัวนี่ครับปีนี้ครับพ่อ
ครับ
โอ้ยพุ่นนะครับพี่น้องมึงที่หมากน้อยซ้ำนิ้วก้อยก็มีหมากใหญ่ที่พ่อเปิดให้เบิ่งก็มี <laughs> กำลังเป็นดอกแตกดอกก็มีว่านี่สมเอากับปานนั้น โอ้คากี่ดีครับพ่อ ต้นอายุ2 ปีกว่าเท่านั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
ให้ผลผลิตแสดงว่าอินทผลัมนี่มันก็ยังไปได้ไกลยังสามารถ ผู้ใดมักปลูกไว้แต่กิน2 ต้น 3 ต้นก็พอเนาะพ่อเนาะ
พอต้นเดียวกับพ่อผมมากันพูด
<laughs>
แต่ว่าคนเน่ามันสิบ่เท่านั้น
เออแม่นอยู่ดอกครับ
คันเดือกินก็ต้องขาย
โอ้แม่นความพอครับแม่นความพอ
ปันพี่ปันน้องกินไป
ถือว่าเป็นราคาแบ่งปันครับเนาะพอเนาะ
ครับแม่นก็บ่ได้คิดหยังมากมายหรอกครับมันใจมาก
ครับ มันบ่ได้เฮ็ดยากเฮ็ดเย็นปานใดบ่พอ
ก็ว่ายากกับว่ายากว่าบ่ยากกับบ่ยากมันก็รับได้เนี่ย
เอาใจใส่แม่นบ่พอต้องเอาใจใส่
แม่น พอเราต้องผสมเกสร
ครับ
ผสมเกสรแล้วเราก็ต้องซื้อถุงมาห่อไปอีก
ครับ
แต่ประมาณเดือนหนึงก็ถอดถุงขาวทิ่ม มาแต่งหน่วย
มาแต่งหน่วย
ครับเพราะมันคันบ่แต่งมันสิหน่วยหน่อยแห้งมันเป็นหลายครับนะครับ วันนี้ก็ซื้อถุงน้ำตาลมาครอบไว้บัดนี้
ครับ
จนกว่าสิได้ขายบัดนี้
โอ้ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะพอเนาะ
ใช้เวลาประมาณ5 เดือนขึ้นนะครับ
5 เดือนขึ้นบ่ครับจัง
5 เดือนขึ้นหลังจากสมเกสรแล้วนะครับ
โอ้แสดงว่ากว่าสิได้เป็นอินทผลัมแซ่บๆมาให้เฮานี่บ่แม่นว่ามันสิง่ายที่นี่ครับก็หลายขั้นตอนอยู่พอสมควร
ครับ ครับ ครับหลายขั้นตอนอยู่ครึ่งปีซะบอกง่ายๆ
โอ้เครื่องปีโหดแฮงเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับ
โหดหลายเครื่องปีพ่อว่า
ตั้งเมื่อนี้ตากลางเดือนธันวานะครับ
ครับ
ยันนี่ก็พฤษภาสิเบิดอะเด้
แม่นครับพ่อ
แม่นบ่ล่ะ
โอ้มันโดนปานไหนดีเนาะ
ครับก็5 เดือนกว่าเนาะ เกือบจะ6 เดือนพูดนะครับครึ่งปีซะบอกง่ายๆ
เครื่องปีอู้ซ้ำสิได้กิน
ครับใช้เวลาหึงอยู่
ผู้กินก็อย่าต่อต่อครับมันเฮ็ดยาก <laughs> พันธุ์มันก็มาแพงอยู่บ่พ่อตั้งแต่พ่อซื้อนี่
ก็แพงครับแพงอยู่
ก็แพงอยู่เนาะครับ
ครับช่วง2 ปีให้หลังเนี่ยมันยังแพงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ว่าลงมาเลยละ
ครับ
ก็สิบ่ได้ซื้อหรอกเพราะว่านอของเจ้าของก็เริ่มมีละ
โอ้เฮาก็เริ่มตัดหนอตัดหยังไป
เฮาก็ ครับเฮาก็แต่งนอตอนนอขยายคันสิขยาย
โอ้แต่ว่าซ้ำพอนี่พ่วงพอดีเด้
ครับผมก็ว่าตามแห้ง
มันสิ ตามแห้งครับ
ครับตามแห้งเฮานี่ล่ะ
จักต้นก็พอ
56ครับ
56
ครับ
โอ้56แต่ซ้ำหนึ่งห่อบ่ทันเด้นี่ครับพ่อมันหลายเติบ
แม่นก็ต้อง เอิ้นยายเนี่ยมาซอย
เนาะครับเนาะ
เอิ้นแม่บ้านมาซอย
ครับแล้วมันดกคักอีดีปานนี่ ดกคักมีระบบน้ำทุกต้นเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นต้องวางระบบน้ำเลยครับคันที่มายืนหดนี่มันบ่ไหวมันหลายอันครับ <laughs> ลงไปตะหมากลงไปพุ่นก็หลายพอแห้งเด้อ
โอ้แล้วพ่อคือเฮ็ดสปริงเกอร์แนวนั้นเฮ็ดน้ำแนวนี้ครับเป็นวงกลมมันดีกว่ากันบ่
จักแล้วในความคิดผมมันก็
ให้ทั่วถึงจังซี่บ่พ่อเรื่องใดครับ
สิแม่นตัวผมก็ในความคิดก็คิดว่ามันเป็นสายพีอีก็มันก็จ่อขึ้นมาก็สิพุ่งสโลปใส่กันจังซี่นะ
ครับ โอ
ถ้าเปิดก็สิเบิ่งก็สิสวยงาม
้
เบิ่งสวยงามกว่ากันอีกเวลาเขาเปิดน้ำนะครับ
นอกจากสิได้ประโยชน์มันก็ยังพุ่งสวยงาม
สิพุ่งเป็น แมน <laughs> บางคนมันก็เฮ็ดน้ำหยดน้ำหยดปอกๆมันคือบ่เห็น
โอ้ ความคิดพอนะครับ เนาะ
ครับตัวนี้มันเห็นเลยครับนี่ออกแห้งออกคอยเห็นพุ่งขึ้นเลยนะครับนี่
มันบ่ดีใจเนาะพ่อ มันบ่ดีใจเนาะครับน้ำหยดเนาะ
<laughs> ในความคิดผมได้
โอ้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องก็เขา
<laughs> มันดัดแปลงได้ครับการเกษตรบ่มีแนวตายโตดอกเฮาก็เฮ็ดหาเอาไปนำลองผิดลองถูกไป
ครับเป็นท่อพี่อีเปิดก๊อกธรรมดาเฮานี่เนาะพอเนาะ
แม่นเปิดว่าวธรรมดาเฮานี่ล่ะ
เป็นกลมๆรอบแล้วแต่ผู้ใดสิออกแบบตัวนี้ก็ห่างจากต้นประมาณ
แม่น
60-70 เซนเนาะครับ
ประมาณนี้แหละครับแม่น
เป็นวงกลมแล้วพ่อก็เจาะหูโดยรอบแล้วก็ให้น้ำมันพุ่งเข้าไปเนาะครับในการหด
ครับ แม่น
โอ้ถือว่าเป็น แล้วแต่คนเนาะ
ครับ
ออกแบบออกมาก็หมู่เลียนแบบได้
ครับก็เฮ็ดง่ายๆครับก็บ่มีหยังยากหยัง
โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดดีๆครับพี่น้องแวะเวียนเข้ามาเด้อครับพอเอาเบอร์โทรมาให้อีกนะครับจักหน่อย
ไอ้
085ครับผม
0850168662ครับ
68662บ้านโน่นโพ
บ้านโนนโพตำบลอ่างศิลาครับอำเภอพิบูลมังสาหารครับ
จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะสามารถโทรมานัดได้ก็ฝากอุดหนุนพ่อในเด้อครับถือว่าเป็นเกษตรกรที่แบ่งปันความรู้แล้วก็
ครับ ครับ
ขายของในราคาถูกให้กับผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ฝากอีพ่อไว้เนี่ยจะคนหนึ่งนะครับเนาะสวนอินทผลัมเนาะครับเนาะ
ครับ เชิญได้นะครับเชิญมาชมมาชิมซะก่อนนะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่า
ครับ ครับ
มาชิมให้ดีใจซะก่อน
เป็นกำลังใจให้กันนะครับพ่อเนาะ
นะครับ ครับครับ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็สมมาภาควรเนาะครับอีกจัก2-3มื้อบ่าวอักซีสิเข้ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ